ห้องเรียนครูตามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูตาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของหน่วยการเรียนรู้ เรื่องข้าวนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้สำหรับวันนี้คือกิจกรรมเกมการศึกษานะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาพูดคุยกับเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของข้าวนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าข้าวมีประโยชน์และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตนะคะ ข้าวสามารถนำมาทำอาหารได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะเด็กๆ นอกจากนี้ ข้าวยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว หรือเส้นขนมจีนได้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างอาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ เริ่มต้นกันที่อาหารคาวก่อนนะคะ อาหารจานนี้มีชื่อว่าข้าวผัดกุ้งค่ะ ข้าวผัดกุ้งก็ทำมาจากข้าวนะคะ จานถัดไปค่ะเด็กๆ ผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสดก็ทำมาจากข้าวนะคะ เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรานำมาทำผัดไทยกุ้งสดก็ทำมาจากข้าวค่ะ นอกจากอาหารคาวแล้ว ข้าวก็สามารถทำอาหารหวานได้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ ก็รู้จักอาหารคาวและอาหารหวานที่ทำมาจากข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครู มีใบงานกิจกรรมเกมการศึกษา มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ กากบาทลงในสี่เหลี่ยม ภาพอาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูขอเลือกก่อนนะ คุณครูขอเลือกข้าวผัดก่อนละกัน เพราะคุณครูจำได้ว่าข้าวผัดทำมาจากข้าวค่ะเด็กๆ คุณครูทานอาหารคาวเสร็จแล้ว ต่อไปคุณครูขอทานอาหารหวานนะ คุณครูขอเลือกเป็น ข้าวต้มมัดค่ะเด็กๆ แต่ยังมีภาพอาหารที่ทำมาจากข้าว เหลืออยู่อีกหลายภาพเลยนะคะ เด็กๆลองเลือกดูนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ เมื่อเด็กๆเลือกภาพอาหารที่ทำมาจากข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ ทำใบงานกิจกรรมเกมการศึกษา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ ให้ถ่ายรูปภาพใบงาน ส่งกลับมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ คุณครูรอชื่นชมผลงานของเด็กๆ อยู่นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับวันนี้ คุณครูขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ